สวัสดีครับมื้อนี้พบกับพญเดงง่วงงามก็แล้วครับมื้อนี้พญเดก็สิพาพี่พาน้องมาเที่ยวชมครับ ศูนย์การเรียนรู้สหกรณ์การเกษตรวาปีปทุมครับมาเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังแหน่ คันไผอยากมาชมก็อยู่ทางนี่แหละครับอยู่ทางอันเส้นวาปีออกไปบรบือครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ทันได้ เปิดให้บริการนะครับก็สิเปิดอยู่ประมาณสงกรานต์หมดแล้วครับเพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีแต่ดอกไม้ครับดอกฟ้าสวยๆงามๆครับดอกงามๆครับเดี๋ยวติดตามพี่เดมาพาไปเบิ่งข้างในว่ามีหยังแหน่ สิงสาราสัตว์หยังเลียหลายๆร้านกาแฟกาแฟเพิ่นกำลังปรับปรุงครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีสัตว์ให้เบิ่งอยู่ ก็มีดอกไม้มีหยังก็หลายๆอย่างอยู่เพิ่นกำลังปรับปรุงเดี๋ยวติดตามพี่เดเข้าไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวนี้จากโซนนี้ก็เป็นนกกระจอกเทศครับพี่น้องนี่ นกกระจอกเทศกำลังไว้เป็นตะลาบครับนี่ ได้ยักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้เดือนกว่านี่ครับ
นี่โอ้อายุเดือนหนึ่งครับว่ามันใกล้ง่วงง่วงไง นกกระจอกเทศ
ดอกเทศ
เดือนอายุเดือนนึงครับนี่พี่น้อง
เดือนกว่านี่ละ
นี่เดือนก็กว่า
ฮะ
โอ้สุดยอดมีตัวยังไงครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้เอาใส่ห้างนี้รถ
ใครอยากมาชมก็ได้ครับนี่ว่าไกลจาก ตัวเมืองอำเภอ
เรื่องเกิดแล้ว
วาปีปทุมนะครับ
นี่ใส่นี่รถ
เส้นทางออกมาทางบลบลบือนะครับพี่น้อง นกมีนกกระจอกเทศมีแกะ ครับนกกระจอกเทศนี่ก็อายุเดือนกว่าๆครับตาหักอยู่ นี่นี่เออ มาทางนี้ก็เป็นไก่ไก่ไก่ย่วงครับไก่ย่วง ไก่ย่วงขาว โอ้ตาหักตาหักครับพี่น้อง เป็นหอจะเพิ่งจะเปิด ให้คนเขาเยี่ยมชมครับกับสิงสาราสัตว์กับท่านได้หลายมาเลยครับใครอยากมาชมมาเยี่ยมมา ศึกษามาเรียนรู้พาเด็กน้อยมาเที่ยวกันได้ครับ เปิดบริการตลอดเวลา โซนนี้เป็นโซนมาครับเนี่ย มากับจ้อนน้อยครับพี่น้อง เบิ่งใครเบิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้จับก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งเลยจับก็ได้ นี่ครับมีมาพร้อม อยู่ทางมันก็เป็น เป็นมาก็ครับ มากมากกับจ้อนน้อยบ่เป็นมาใหญ่มาไทย
มาขี้เพียด
มาอันมากับจ้อนบ้านโบราณโบราณ ใครอยากมาชมก็ได้นะครับนี่ ชมฟรีครับชมฟรีบรรยากาศดีๆสหกรณ์วาปีปทุมครับศูนย์การเรียนรู้สหกรณ์วาปีปทุม เส้นทางออกมาทางบรบือนี่แหละครับออกจากอำเภอวาปีมาบ่ไกลโซนนี้ก็เป็นโซนของแกะนะครับนี่ ก็มีหลายโซนครับอันนี้โซนของแกะแกะตัดขนครับนี่ กำลังกินหญ้า นี่ขนยาวๆครับนี่นี่เราเบิ่งแกะกินหญ้าครับพี่น้อง ก็มีหลากหลายอยู่ครับมีม้ามีงัวอยู่อยู่หุ่นอยู่โซนหุ่นเป็นงัว งัวบามัน นั่นเสียงแกะห้องแม่ แปะ สองตัวนี้ก็ได้แยกออกมาครับเนี่ย
โอ้ ทับ
ฮะ
ทับเอาตัวนี้ทับทับลูก
มัน เดี๋ยวโอ้
ทับ
ผสมมาแยกมาผสม อันสองตัวนี้เพิ่นแยกมาผสมครับนี่ อันไปสนใจก็อยากมาเล่นมาเที่ยวมีร้านอาหารพร้อมครับอยู่ศูนย์การเรียนรู้ของสหกรณ์วาปีปทุมนี่แหละครับ มีแพะมีม้ามีนกกระจอกเทศมีไก่งวง แล้วก็มีงัวพร้อมครับงัวโอ้อยู่ไกลพุ่นน่ะ ไปอยากเบิ่งงัวงามก็มา
ห่าน ห่านกับมีห่าน
ห่านก็มีครับ
ห่านส้นนั่นหัว
โอ้ยมันหลายครับพี่น้องคุณ
แต่มันเห็นไปเรื่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมื้อหลังวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆดอกมื้อนี้ฮ้อนแดดโอ้ยทางพุ่นเป็นงัว ทางพุ่นเป็นห่าน มองนี่ก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟครับ ช่วงนี้กำลังปิดปรับปรุงอยู่ครับนี่ไปอยากมาชมก็ได้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ย สวัสดีครับ